อันนี้ก็จะเป็น กะหล่ำปีนะคะ ดองโซดา นี่ ก็จะชิมให้เพื่อน ทำเมื่อวาน วันนี้กินได้แล้วทุกคนค่ะ อร่อย อืม กะหล่ำปีชอบที่สุด อืม กรอบเลย กรอบมาก เดี๋ยวชิมอีก เอาเนื้อกัน เรากินคนเดียวแล้วทุกคน แล้วก็ อืม เดี๋ยวใช้เท้า ไชเท้านี่ก็ได้มาจากร้านแขก นี่ อืม กรอบ อืม อืม กรอบ อืม